เพราะถ้าคือไม่คุยก็คือไม่คุยอ่ะก็ตามนั้นอ่ะ
มึงเลือกที่จะไม่คุยเองมึงจะมาพูดอะไรวะไอ้ดอมกูถามจริง
ก็แต่ที่กูจะคุยมันมันมันไม่ใช่ต้องคุยอ่ะใครอ่ะ ถามจริงดิลูกพี่มึงโดนปล้นตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
ลูกพี่มึงโดนปล้นตอนไหน
กูไม่รู้
ปล่อยกูดิ
แต่เฮียกูจะคุยตอนแรกนะมึงไม่คุยกูถามแค่เนี้ย
ก็กูจะคุยแล้ว แต่มันไม่เชื่อไง
กูจะคุยตอนไหน
กูจะคุยตอนไหนตอนแรกเขาถามก็จะคุยมึงก็ไม่คุย
มึงมึงมึงเริ่มเรื่องว่ากูไม่คุยอ่ะ
ก็เขาบอกกูไงก็เขาบอกพวกกูไง
ไอ้เพิงหลบเลยเพิง
ก็ตามมันอะ ถ้าเกิดโดนปล้นวันนี้อ่ะ เอ็มขี่ไปดิ
ไม่เกียร์แทงมาได้นั่นน่ะ
แค่นี้มันก็กลัวแล้ว
เมื่อปัดฉลามแทงข้างๆ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอขึ้นรถหน่อย ถ้ามันขับเข้ามาอีกอะ
กลัวอะไรปะ
ถ้ามันขับเข้ามาอีกอะเราค่อยขึ้น
ไม่ต้องแค่นี้ก็กลัวแล้ว
มันกลัวอยู่แล้ว
แค่
นี้ก็กลัวหนวดบักแล้วผมว่า
ไอ้เหี้ยดิดอมดีกว่าตัดเลยไอ้ดอม
เออดอม
ฮะ
มึงเนี่ยเหรอ
อ๋อไอ้เรือดีกว่า
เออโอเค
ครับมานี่ดิ
ดอม
พี่อย่ามาตลกดิ
ขึ้นรถดีกว่า
ไอ้ไอ้ที่จอสามทีแล้วโทนี่
ฮะ
จอสามทีแล้วไอ้สัตว์
ปิ้นเนี่ยนะ
เออช่างมันเถอะ
ไม่พี่ ผมสี่ทีอ่ะผมสี่ทีพี่อย่าคิดมาก
ก็ตลกครับเปล่าวะ
สี่ที
ก็แสบไปทั้งหัวละ
มีไงกูถามยังดัน
เมาเลยดิ
ชอบใจ
ยังดันมีเพชรยี่สิบเมตรปะ
ไม่มีนะไม่มี
ดูให้หน่อยดิดูให้หน่อยดิรบกวนดูในตู้ให้หน่อยมีไหม กดที
ผมผมไม่มี ให้ลุง
ไม่เขาไปคุยแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง
เขาซ่อมอยู่อ่ะ
แทงแม่งดิ หลบ โทษ แทงแม่งดิ
ปล่อยมันไปซ่อมมันเลย
ปล่อยปล่อยเพื่อนทิ้งไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้คน
เพื่อนมาคนเดียวมาปล่อยเดียวบอกแล้วไม่ต้องการทุกคน เอาทีละคน ไป
ไปไหน
ไปตู้ก่อนเลยเดี๋ยวเวลาก็หมด เดี๋ยวไปเตรียมของแล้วไปนั่นเลยที่โพยา
ที่โพยามีคนอยู่มั้งล่าสุด
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปแล้วเราไล่ออกให้หมดจบ
โอเคครับพี่ เอาผมรอคนคนคนส่งเหล็กอยู่พี่
ไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่ม้า
โอ้ครับสวัสดีครับพี่
ไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนอะ
โอ้พี่ยอดโอ้ผมไม่ได้เจอพี่มาตั้งหลายวัน
นอนจังเนี่ย
นอนนอนครับพี่
นอนจังพี่ม้า
เออผมนอน ครับ ใกล้แล้วครับผมมีห้าหมื่นแล้วพี่ ครับพี่คนไหนอ่ะ
มีอะไร
มึงเป็นคนไม่สนใจเพื่อนอยู่แล้วดีกว่ากูโทรมาผิด
แล้วทำไมอ่ะไม่คุยไม่คุยไม่คุยสามารถ
เลยไหมล่ะพี่
แล้วไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เอาเข้าตู้ไปก่อนเลยคนนึง
วันดาว
อุ้ย
โอ้ยโทษที
พี่อุ้ม
แล้วเพื่อนก็ต้องโดนตามนั้นอ่ะ
ความเพจแป๊บ
แต่อาสามห้ามันเปาะอยู่นะพี่
ชนได้ถ้าเราสามารถมาสามารถมาก็ชน
แต่ทางตรง
ปล้นเลยผมไม่ปล้น
ไม่คือเมื่อกี้
ปล้นซะ
ไม่มีใครเห็นตรงไอ้ที่ไอ้นั่นมันอยู่ใช่ไหม
กูเห็นกูเห็นที่มันก้มอยู่อ่ะก้ม
ถึงไม่ได้เอาปากออกมาไงเฮีย
พี่มาตู้พี่
เออ
ครับครับ
ถ้าปากมันร่วงไปแล้วมันซ่อมตั้งนานไอ้เฮีย
มาผมขอถือว่ามันอยู่ใช่ปะ ผมเอง
นี่อะไรไอ้หรอ
ไอ้หรอไอ้หรอ
เออคุณมาริมา
พี่ไปทำ
ขอได้ไหมคะ
มางานได้ทำไหม
ไอ้ขอ
หลบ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 ขอใช่ปะ
ขอได้ไหมคะ อุ้ย
ขอ
ใครจะยุ่งอีกไหมครับ
เอาไปด้วย เอาไปด้วย
พี่พี่อย่าแทง
ไม่ต้องไม่ต้องใครยุ่งอีกไหม
โทษทีพี่หลง
ไม่เป็นไรมีเพลงอยู่แล้ว
เฮ้ยกูได้ยินมีคนขอกูได้ยิน
นี่ไงล่วงแล้ว
กูได้ยินละ มึงขอใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่พี่ผมผมผมไม่ได้ขอ
เอ๊ะอย่าอย่าอย่า
อันอันนี้พี่พี่ไซตามะใช่ไหม
หูหูกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่พี่ไซตามะใช่ไหม
ใครเอี่ยวผมเอาหมด
ไอ้สกามไปคุยที่เหรอฮะ
ครับครับ
โทษทีพี่
ผมมีเรื่องกันเหรอฮะ
นี่ใครอ่ะ ไอ้
เฮ้ย
โอ้ย หัวแทบแตก ครับ อ๋อผมมีพี่คนหนึ่งเขาสั่งไว้แล้วพี่
ไปลงที่โพยานดีกว่า
พร้อมลบ
ไม่มีถังดำน้ำอ่ะขอถังดำน้ำ
มีนี่หลงไม่มา
พร้อมลบ
รอ
โทนี่
ว่าไงต่อ
ครับ
ถ้าเอามันไปก็เอามาลีไปด้วย
อย่าดิ
ต่อเลย
เก้าพันผมเอาล้านหนึ่ง
เอามาลีไปด้วย
ซอซอซอ
ของหนึ่ง
ทิ้งออกไป
เออ
ซอมาคุยกับคิงก่อน
ทำตู้ให้ผมดิผมทำให้อะ
เอาเป็น
โทนี่อย่า
ผมให้ซอคิดแล้วกัน
ซอ
ว่า
คุยกับผมก่อนผมมีเรื่องต้องคุยกับซอก่อน
มันสมควรหรือยังไงผมรู้ว่าซอรักลูกน้องในแก๊งหรือคนในครอบครัวสุดๆแต่ถ้าซออยากได้แบบนั้นเดี๋ยวซอไปเจอที่ผมที่โพยาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เฮ้ยใครมีเอดีวะ
ผมมีอยู่ฮะพี่
ไม่ซอซอซอมาคุยกับผมก่อน
ผมมีเอดีใครเอาของมาที่ตู้ผม
ผมมีอยู่สามผมมีอยู่สาม
พี่โทนี่
ร้อยสองร้อยก็ส่งได้
แต่บางทีพี่ไม่อยู่อะ
เอาแล้วแล้ว
ผมผมต้องรีบขายอะพี่
หนึ่งแปดห้า
ทำงานไม่ได้ครับผมไม่มีตู้
เอาอะไร
เอ อี ดี ไง
อ่ะ
ไม่มีว่ะ
เอ ดีกูเอดีพี่ขอด้วยดิ
ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้กัดนะสามอันเลยเดี๋ยว
เออหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
ร้อย
แล้วมันแล้วให้ เอดี
มาพี่มา
เดี๋ยวผมจะไม่ได้ทำส่งพี่แล้วนะพี่พี่เคไลน์เขาสั่งมาแล้ว
โอเคโอเค
ครับถ้าวันไหนผม
เดี๋ยวต้องไปนั่นว่ะเราต้องไปออกที่พระที่เบิกรถเพราะเวลาประเทศมันจะรี
ที่ที่เกียร์ทีอ่ะ
ตอนนี้ประกาศอีกสามสิบนาทีแล้วอะ
ไป
แต่อีกนานไม่ใช่เหรอโทนี่
เข้าไปนู่นแล้วออกไม่ได้เลยนะ
เรามีที่โพยามันเรามีที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไปไปไปที่ดำน้ำเลยไป
ใช่
ไปที่โพยาเลย
ที่นู่นเลยจบ
มีครับมีครับรถผมนี่
บางอ่ะเออเฮียหลงโอ้ยน่ะ
เดี๋ยวพี่ไปไก่แกก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้อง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 
เรื่องไปไงบนเรื่องอ่ะ
พี่จอขอเก็บตู้ก่อนก็ได้นะ
ที่โพยามันมีแก๊งอื่นอยู่ในนั้นปะ
ไม่รู้อะ
แต่พี่เห็นมันโดนจับไปหลายคนแล้วนะแก๊งไอ้เหลือง
มันก็ได้ไม่น่าอะไรแล้วมั้งแต่ลองโทรแกล้งหน่อยอ่ะมัน
ครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมงไฟดับด้วย
ใช่ยังมันเข้ามายังไงก็ตามมันอยู่แล้ว ไม่ไอที่หายแล้วน่าจะเป็นผมปรับนั่นแน่เลยผมเพิ่งอัปเดตการ์ดจอมาผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับนั่นหรือเปล่าวะเฮียกับต้นไม้อะ
อ่าฮะ
ผมไม่ได้ปรับด้วยแล้วก็
มองไม่เห็นต้นไม้เหรอ
เห็นเห็นเยอะด้วยเยอะเกินไปอะ
อ่าฮะ
น่าเป็นเพราะนั้นแหละ
ดีไป
ตำรวจตอนนี้มีสี่คนเขาไม่กล้าสู้เราหรอก
ครับ
แต่ถ้าเคียงซ้อมมาผมเอาจริงๆนะ
ใช่เหรอนี่มีสติไหม
ไม่ได้ยินมันไม่อยู่ในตีนมันมันหลุดมือเรา
อยู่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยอ๋อเหรอยังมันยังไม่เด้งมาเห็นปะอ๋อเหรอเนี่ยนี่ละไอ้เหรอ
ใช่เหรอ
ครับ
มีของไหมในตัว
ไม่มีครับ
เออ
ดีแล้ว
ใช่หมายถึงวันนั้นที่ปีเตอร์มาโดนกระทืบ
รถตรงนี้เลย
ใช่พี่คันหนึ่งแต่พี่เบรกกลับมาแล้วพี่
ไม่ไม่นี่รถกูเฮีย
เฮ้ยเด็กดีก็มีแบบเนี้ย
ไม่นี่รถกูเฮีย
เถียงกันตั้งนานไอ้ห่าสุดท้ายรถเพื่อนเราเพราะใครผลักใครผลักกู
ส้มอยู่แถวนี้นะ
ใครผลักกูใครผลักกู
ว่าครับ
นี่
ครับ
มันอยากรู้ไอ้ดอกมันคิดจะมาช่วยหรอบ้างไหมอ่ะ
ผมว่าไม่ ผมไม่รู้
ไอ้ตู้ช่วยมาทุกอย่างอ่ะ
ผมไม่รู้หรอกว่าคำว่าเพื่อนของพวกมันอ่ะ มันมีค่าอย่างไรมันเป็นแบบไหนอ่ะแต่ผมว่าผมแทงเลยว่ามันไม่มา ผมมั่นใจเลยครับว่ามันไม่มา
โทนี่ได้ตัวหรอคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ผมยอมรับนะว่าน้องมารักเพื่อน น้องมารักคนในครอบครัวมารักทุกอย่างดี ผมชอบครับเพราะน้องมันก็อยู่กับผมมาก่อนแล้วก็ผมก็รู้จักน้องดี แต่บอกน้องมาแล้ว ว่าให้มาคุยแต่ก็ไม่คุยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละต่อ
ไอ้ที่ดูไว้นะครับแต่คือ ก็คือน้องมะลิเหมือนกันอะมะลิแค่อยากรู้ว่าทุกวันเนี้ยที่มันอยู่กับไอ้ดอมอะไอ้ดอมมันรักไอ้ดอมมากอะจนจนลืมครอบครัวไปหลายๆเหตุการณ์อะมัน พอถึงเวลาสถานการณ์อย่างเงี้ยไอ้ดอมคิดถึงมันบ้างไหมอะเหมือนที่มันรักไอ้ดอมขนาดนั้นอะ
ก็นั่นแหละครับซอ ทุกอย่างจะ
คนในครอบครัวเดือดร้อนอะยังมันยังไม่มาเลยอะมันก็มัวแต่ไปช่วยแต่ไอ้ดอมอะ
ก็ทุกอย่างมันจะแสดงให้เห็นครับซอว่า พอมันเข้าตู้แล้วพวกดอมจะเป็นยังไง แต่มันต้องเข้าตู้ครับซอ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ซอจะโกรธจะเกลียดผมเลยก็ได้ แต่มันต้องเข้าตู้ครับ ถ้ามัน
คือหน้าที่ของของโทนี่มันที่เข้าใจ
ถ้ามันสร้างงานมาแล้วคนที่แก้งานก็คือพวกมันไม่ใช่คนอื่นที่มาออกตัวแทนให้ ซ้อมมาปกป้องมันผมเข้าใจ แต่ มัน มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันผูกเองมันก็ต้องแก้เองครับไม่ใช่คนอื่นมาแก้ ทั้งสามคนต้องเข้าตู้ และต้องเข้าตู้จนกว่าเฮียผมจะพอใจ อันนี้ผมรับประกันว่าผมจะทำ ครับซ้อ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างมึง เพื่อนเพื่อนมึงคงไม่มา กูรู้อยู่แล้ว
ดีแล้วครับ ผมก็ดีใจนะที่ครั้งหนึงผมได้เป็นน้องพี่พี่
มึงก็ยังเป็นน้องพวกกูอยู่เสมอแหละ แต่ก็งานก็คืองาน
แล้วไอ้หลอ
เออช่างมันเลยนะเอาเป็นว่ามึงทำถูกแล้วที่มึงรักพี่น้องมึงรักเพื่อนมึง มึงทำถูกแล้วเว้ย แต่ มึงก็ต้องยอมรับ ถ้าเพื่อนมึงสร้างงานมา คำว่าเพื่อนมึงก็ต้องรับผิดชอบทั้งแก๊ง
Yes sir
ยังลืมตาอยู่เลย
ผมเข้าใจ
แต่มึงแต่มึงลืมไปว่าคนในแก๊งเขาก็รักมึงเหมือนกันนะเว้ย
กูก็ไม่รู้หรอกว่าคำว่าเพื่อนของพวกมึงอะเป็นยังไงเว้ยไอ้หรอ แต่ถ้าคำว่าเพื่อนของพวกกูอะถ้าสมมติมีคนเข้ามาเนี้ย พวกกูจะเข้ามา เช่นถ้าเฮียเฉินมาถ้าบางอะ ถ้าอ่ะบางตอบให้ให้น้องมาดูถ้าสมมติเฮียเฉินเข้ามามาไหม
มาดิ
เห็นปะ
มาช่วย
ถึงจะเกลียดกันขนาดไหนก็เหอะ อ้าว
มาช่วยเหรอ
เออ
จบ
ไม่มีเหี้ยเลย
ไม่มีเลย
ถึงมันจะเกลียด
มาโมยาเสร็จแล้วก็ไปก็ได้เออ
เออ
ง่ายๆมันจะได้ไม่ต้องเครียดโอ้ย
ครับ
นี่มาฟอยโดนคุณดอมชนน่ะที่ตู้
มาฟอยโดนดอมชน ที่ตู้ ชนเลยเหรอ
เมื่อกี้โดนไม้เบสตีค่ะ ตอนนี้หนีไปอยู่อ่ะ
อ่าแล้ว ก็คือหนีรอดแล้วใช่ไหม
ตีมึงอ่ะ
ไม่ได้หนีรอดก็อยู่บนรถไปเลยอย่าให้มันออกมาบอก
ใครว่าสองคนไอ้ไอ้ไอ้นี่เหรอ
ฝากบอกหน่อยพี่เลยได้ไหม
ฮะเนี่ยขับรถชนอยู่เนี่ยตรงตู้
ตรงตู้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
เฮ้ย
ที่ตู้
แบ่งแบ่งคนออกไปหน่อยป่ะแล้วก็เฝ้าคนนี้คนเดียว
ช่วยมาฟอยดิ
เอาป่ะใครเฝ้าคนนี้คนหนึ่งแล้วบางไปผมเลยเลย
ไปไปผมไป
ล่าต่อคนเฝ้าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรหรอก
ให้มันโดนไล่ตีมันยังโทรศัพท์แต่ว่าไอ้เหี้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวผมแกล้งผมแกล้งเนียนก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องรีบปล่อยให้มันโดนไป
ฮัลโหลเฮีย
อ๋อเหรอแล้วตอนที่เราโดนจับตำรวจมีกี่คนอะ
ตอนที่โดนจับตำรวจมีอยู่ห้าคน
ไม่
เหม่อไปสอง
ห้าคนเหม่อสองก็เหลือสามไงดิ
ใช่หนูแฟรอนวีนัท
แล้วตอนนี้ก็
สามคน
แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เราสามคนเหมือนเดิม
ใช่ตอนนี้เหลือสามคนหนูจีจี้แล้วก็วีนัท
เอ่อโอเคแค่นี้ครับ
ครับเฮีย
ใครโดนนะครับพี่
ไอ้ฟอย
คนเดียวเหรอ
โดนใครนะโทนี่ไอ้ฟอยโดนใครนะ
ไม่ปล่อยไปเลยบอกฟอยอยู่บนรถไปเลยอยู่บนรถโดนตีไปก็ได้ บอกว่ามันทำไปเหอะให้แม่งทำไปเหอะแล้วค่อยทบดอกทบนั่นเอาจบ ค่อยทบดอกทบต้นเอาบอกบอกมาฟอยให้มันโดนโดนไปก่อน
อ่ะฮะ
ทนมือทนตีนไปก่อน
รีบอย่าไปรีบเพื่อนอย่าไป
เออทนมือทนตีนไปก่อนไม่ตำรวจสามคนตำรวจสี่คนเองเหม่อสองแค่นั้นน่ะ
ตำรวจสองเอ้ยตำรวจสามดิเพราะว่าคนโพยาไม่ได้ตำรวจต้องใช้สี่อ่ะ
ก็หิ้วไปล่าเลย
แค่นั้นน่ะ ถ้าสมมติอุ้มไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาไปด้วย
ไม่อุ้มได้หมอมัน ใช้สามคน
พี่กูแม่งโหด
แล้วตำรวจเหรอ
นี่ห้า
โหด
ตำรวจกี่คนก็ได้
โหด
อ๋อ
คนก็ได้มาใช้ได้หมอ
จบ
ถ้าล่าก็หิ้วไปเลย
ไม่แต่ไงเข้ามาก็ต้องต่อเวลาใหม่อยู่ดี
ไม่เคยฟังเหรอ
เข้ามาก็ต้องต่อเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งอยู่ดี
ว่าสิ
เอามาดิเอามาดิ
ลง
ไอ้
พอบอกให้ลง
ไอ้
พอแล้ว
ไอ้โอเค แสบไปหมดละ
เฮียบาสมึงทำตะเกียบของมึงเนี่ยมึงลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
พี่บอลไม่กล้าแปด
ยังไงบ้างอ่ะอยู่กับเพื่อนมึง
ก็ก็เพื่อนนะครับเฮียแต่เฮียก็รู้ใช่ไหมว่าที่ผมเป็นแบบเนี้ยก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่รักเฮียเลยนะ
เข้าใจก็บอกแล้วว่าคำว่ารักพี่น้องมันก็ อยู่คนละแวกกับเพื่อนมึงรักเพื่อนก็ดีถ้าบางดีรักเพื่อนดีตายถูกปะ พี่น้องก็คือส่วนพี่น้องเพื่อนก็คือส่วนเพื่อนงานก็คือส่วนงาน ก็เลยบอกแล้วว่าเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มึงโทษใครไม่ได้ นอกจากเพื่อนมึงที่ไปหาเรื่องเขาก่อน กูถามจริง ถ้าเป็นมึงมึงจะไม่มาคุยจริงวะไอ้เหรอ ถ้ามึงไม่ได้ทำอ่ะ
ใช่ครับผมก็บอกมันแหละแต่ว่ามันก็บอกว่า
มึงคิดว่าพวกกูเป็นคนที่แบบเชื่อมึงมากูต้องตีกูต้องตีเหรอ
ใช่ ผมบอกมาแล้วแต่ว่าอย่างที่ก็มันคนละมุมมองอะพี่เพราะว่าผมรู้ว่าพี่ไม่ทำหรอกแต่ยังไงดอมมันไม่รู้ไงครับมันคิดว่าไปยังไงก็โดนอยู่ดี
ก็ใช่ไงกูเลยบอกแล้ว ว่าอ๋ออยู่ที่มึง แต่มึงเลือกแล้วกูว่ากูดีใจนะที่มึงตัดสินใจและเด็ดขาดแบบว่าไม่ลังเลเลยอะ ดีมากน้องชายมึงเติบโตขึ้นมาเยอะแล้วมึงโตขึ้นไปอีก แต่โตเป็นเหมือนบังล่ะ ใช่ป่ะบัง
ไม่น่าเลยมึง
ไม่น่าโตเหรอ
เรียบร้อยทำไมไม่รับ
รู้จักโทนี่เลย
แต่อย่างที่ผมบอกพี่นะพี่ทุกคนเลยครับผม ที่ผมเลือกเลือกมันมันไม่ได้หมายความผมไม่รักพวกพี่เลยนะ
เอ้ยกูบอกแล้วว่า
ขอถามหนึ่งอย่างหนึ่งดิ
Watch
ใครเป็นคนปล้น
อืมไม่แต่ผมว่าผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนปล้นแต่ว่าผมมองว่าไม่ใช่ดอม
มันบอกว่ามันสลบตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้ว ที่มันมีเรื่องกับไอ้ดอมอ่ะล่าสุดอ่ะ
พี่เฉินบอกว่ามีเปียก
มีเปียกมีไอ้ดอม
ไอ้ดอม
อืม
มันไม่มีเหตุผลเลยครับที่มันจะไปทำอะแล้วผมก็ถามมันจริงๆ
มันก็ไม่มีเหตุผลที่มันไม่มาคุยเหมือนกัน
ใช่ใช่
ถ้ามึงมาคุยอ่ะมันก็อาจจะมีมันก็อาจจะหา
ไม่
ได้
จะไปคุย
ด้วยมันมันพูดขึ้นมาว่ามันมี เรื่องอื่นด้วยนะ
เออเรื่องอื่นคืออะไร
คือกูยังงงอยู่เลย
อยู่เลย
ไม่เอา
เหรอ
เอาเป็นเราไม่ต้องลุมพูดใส่น้องก็ได้เอาเป็น มึงรู้อยู่แล้วพวกพี่เป็นยังไงเว้ยมึงเคยอยู่พวกพี่
ครับ
มึงก็รู้อยู่แล้ว
เราไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน ถ้าเรื่องไม่หาเรา
คุยกับมึงแล้วไอ้ห้อยมึงไม่คุยกับกู
ถูกปะ ก็มึงไม่ต้องเสียใจมึงยังเป็นน้องพวกกูเหมือนเดิมเลยแหละนี่เป็นคนรู้จักพวกกูเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานของมึงงานของเพื่อนมึงที่มึงทำ อันนี้ก็เป็นงานของพวกกูที่พวกกูต้องทำแล้วพอจบงานหรือมันเคลียร์อะไรเสร็จถ้ามึงไม่ติดใจอะไรมันมันก็ยังเป็นเพื่อนพี่น้องกันได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
แค่นั้นแหละมันไม่ต้องคิดมากเว้ย มึงไม่ต้องคิดว่ากูจะโกรธมึงเพราะอะไรอย่างงี้ แค่กูอธิบายในส่วนของพวกกูให้ฟังแล้วมึงก็ รู้ในส่วนของพวกมึงแล้วกัน
ไม่มีสักตัว
ไม่ถ้ามึงถ้าสมมติมันขึ้นมาสองคนอะได้ก็ให้มันขึ้นมาเลยตำรวจมีสามคนผู้หญิงหมดเลยผมตรวจหมดแล้ว ผู้หญิงไม่บุกหรอก
ไอ้เหี้ยมึงมาคุยกันข้างหน้าได้เหรอไอ้สัตว์
ไป
เหงาเลยข้างหน้า
โทนี่อ้วนไป
ไปโดดได้ร้อนร้อนเลย
ขอบใจมาก
เหี้ย
มึงมึงมึงจะจริงจังกันทำไมวะพวกอยากเห็นพวกมึงตลกเด้อ
มึงร้อนมาเพื่อน
เฮียกูโดนปล้น
โดดไปดิ
วางไว้วางไว้เดี๋ยวมันจะตก
อะไรนะ
มันร้อน
วางไว้เฮียวางไว้
เฮียมึงโดนปล้นแต่แต่เฮียมึงปล้นกู
แล้วไง
ทำไม
มึงจะเอาอีกคนไหม
ไม่มีอะไรก็แค่บอกเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ขึ้นอีกแล้วเหรอมึงขึ้นอีกแล้วเหรออ้าว
ว่าครับน้อง
เฮียหนูขอคุยได้ไหม
สงสัยไม่อยากเก็บ
ถูกไหมหรอ
ได้ครับ
ถ้าหนูเอาตัวไอดอมไปให้เฮียหนูขออาหลอกับอาตู้คืนได้ไหม
ได้ดิ
ได้ใช่ไหมคะ แต่หนูขออาหลอกับอาตู้อะไรนะ
ได้เฉพาะเฮียนะ ได้เพราะเฮียแต่พี่เฮียไม่รู้ว่าเฮียเฉินยังไงแต่เอาไอ้ไอ้ดอมมาเอา
ได้แต่หนูขออย่าเพิ่งทำอาตู้กับอาหลอ
ไม่
แต่หนูขอเวลาแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งหนูจะเอาไอ้ตัวไอ้ดอมไปแลกกับอาหลออาตู้ให้โอเคไหมคะ
แลกกับอาหลออาตู้
อือฮึ
เฮียขอถามเราหน่อย
ทำไมคะ
ว่าทำไมเรา เข้าใจนะว่าทุกอย่างมันเป็นมันเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ คนในครอบครัวของพวกมันมัน ถ้าสมมติเปรียบเทียบก็คือไอ้หลอมีครอบครัวสองครอบครัว
เฮียหนู พวกหนูเป็นคนทำอาวุธพวกมันขึ้นมา พวกหนูก็ต้องเป็นคนทำร้ายอาวุธพวกมันเองเฮียเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจ
อืม
แต่ไม่ได้
ว่าถ้าถ้าถ้าตำรวจไม่พอเราเอา
ก็คือไม่ได้ใช่ไหม
ก็ได้นะ
ใช่ไม่ได้ครับน้องสาว
ไม่ต้องที่ตรงนี้หรอก
ก็เป็นแค่ง่าย ๆ คือ ไม่มีใครไม่มีใครแลกได้หรืออะไรแลกได้ นอกจากตัวพวกแม่งเอง และตัวพวกมันเองต้องโดนหนักๆด้วย
อืม ได้ค่ะ
จะโกรธกันก็ได้ใช่เรารู้อยู่แล้ว
ไม่โกรธหนูหนูไม่โกรธหนูไม่ไม่ได้โกรธอยู่แล้ว เพราะหนูก็ไม่รู้สึกโอเคกับสิ่งที่พวกเขาทำเอาปัญหามาให้ครอบครัวอยู่แล้ว
ตามนั้นนะน้องสาวแค่นี้
น่าชัวร์
โอเคค่ะ
อ้าวไอ้เชี่ย
คือเราปล้นดู
ไม่มึงออกมาเว้ย
มองไม่เห็น
ทำไม
มันไม่เห็น
มีอะไร
มองไม่เห็น
มึงเอาออกมาเว้ยมึงจำไว้
ไม่พี่ถามมันเพื่อเอาชัวร์ว่ามันไม่ได้เอาอาวุธออกมาหรือเปล่า
ไม่แต่ผมมั่นใจว่าสามคนนั้นไม่มีใครเอาอาวุธออกมาสักคน
อืมพี่มั่นใจตั้งแต่แรก
ในความคิดผมน่าจะไม่ออกมาหรอก
ใช่
แต่ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ดอมเดินยึดครับไอ้ดอมเดินยึดสามวัน
ไอ้ดอม ไอ้ดอมใช่ไอ้ดอม
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ตู้ไม่มีใช่ไหม
ก็ถ้าสมมติมันเอา
ตู้มีไหมเบส
สมมติถ้ามันเอาอาวุธเก็บ แล้วก็ส่งมันเข้าตู้เรื่อยๆแค่นั้นนะ
อ่ะฮะ
ได้ครับ
ส่งแม่งเรื่อยๆส่งเข้าเรื่อยๆจน จนแม่งต้องเขาเรียกว่าหอนนะ
ยอมเอามา
ค่อยว่ากัน
มันเป็นหมา
ก็ไม่เดี๋ยวเราไหนมึงลองดิเออใช่ประมาณนี้
ใช่ปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนอยู่เหมือนอยู่
โอเคโอเคโอเค
เอาวันนี้
ทุย
ฮะ
ตอนสิงมันขึ้นอีกแล้ว
เราสิงขึ้นไหนได้หรอลุงพ่อหึลง ลง ลง ลงอีก
<laughs>
อีกอีก
กูลงก็แต่ตบทีแรกละแสบเป็นหัวละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรกูแตกหมดละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยเออลองเพื่อนลงมาด้วย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่พอแล้วเหี้ยสงสารน้องมันเป็นเรื่อง
กูวันนี้ฉี่แตก
ถ้าตำรวจไม่พอเราเข้าไปเอาออกข้างนอกเปล่า
มึงตลกมึงบอกสงสารมึงตลก
ได้ครับตลก
เราไม่ถูกอยู่แล้วว่ะเราออกไปข้างนอกไหม
เออ
ไม่ได้ไปดิป่ะ
เออ
ไม่ออกมาข้างนอกแล้วเดินไปเรื่อยเหรอไม่เข้ามาไม่เข้ามาข้างในแล้วค่อยออกพร้อมกันไหมต่อไปตอนไฟเปิดอะ
เออตอนไฟเปิดอ่ะ
เอาไหม
ไฟเปิดกี่โมงอะ
เนี่ยอีกสามนาทีเดี๋ยวมันเปิดมันปิดสองนาทีเองมั้งบังบังผมไม่ผมถามตรงๆผมถามตรงๆเลย
อืม
แผนซีหรือเปล่า
แผนสี่
เออเปล่าเปล่า
อันนี้ก็สี่
โอเคเข้าใจ
ไม่เปล่านี่คือเปล่านี่คือ
เอาก็ยาวๆไง
อ่าฮะ
ไม่งั้นก็ออกเลยงั้นก็ไอ้หลอออกนี้เลย ได้ปะ
ปุ๊บเปิดเลย
ได้ยินครับ
เออ
เลยเหรอ
ออกเลยออกเลยจะไม่ต้อง rollback กันด้วยออกเลยผมก็ออกเลย
เออ
เจอกันเลยเจอนู่นเจอตอนเปิด
เจอกัน see you again tomorrow
โอเคเจอกัน see you
ทุกคน ดูให้เป็นหนังนะครับ
ทีละคนเหรอทีละ
แล้วก็ไอ้ G R A S S Q อ่ะ
กราสเนี่ยนะ
อ่านั่นน่ะคือย่า
Quality
ปรับกูปรับเป็น normal แล้วนะ
ใช่ฟัง normal แล้ว
จริงๆภาพพวกนั้นปรับเป็น normal ให้หมดเลย
ไม่ภาพอยู่ที่คนอื่น แต่อันนี้ของผมอะคือในในกระโปรงกระตุก
มันเจอต้นไม้ไม่ได้
ในกระโปรงกระตุก
เจอต้นไม้ไม่ได้
ใช่
เออก็ปรับเป็น normal แล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมมา
แล้วมันก็โอเคได้เพื่อน
แต่แต่มันเป็นหลอดสีดำอะมันเป็นหลอดสีดำ
ไป
ติดตอมอนะ
แล้วเข้าได้ไหมนะกูเข้าได้อยู่แล้ว
สองพัน
สุดท้ายก็ถึงว่าไม่เจอต้นไม้ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ถึงว่าเริ่มต้นใหม่ใครไม่ได้ที
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเหยีย
เริ่มต้นเริ่มต้น
ไอ้หลง
เฮ้ยเฮ้ย
หลงชอบ
ไม่เอาไป
ชอบจัด
เลย
เอ้ามึงไม่รอปีเตอร์
มาเอาน้องมาเอาน้องมา
ละบุกนี้ผ่านแล้วล่ะ
รอก่อนโหไม่ได้อยู่กับมึงนานแล้วนะไอ้หลอน
เออแต่แต่ของกูทำไมมันมันเป็น normal แล้วอ่ะ
ก็ดีแล้วไงเพื่อน
แต่หญ้าแม่งเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่เหรอไม่มันพอมีปรับไปแล้วมึงลองปรับอัลต้าดูดิ
กูมีเป็นดง
มึงลองปรับอัลต้าดูดิ
ทุ่งหญ้าสาลีอีกอะ
ไปนะกินหน้ากากดำน้ำไปละ
ไปไหนบ้างกินหน้ากากดำน้
โอเค
กินใช้ปะวะ
ำเหี้ยอะไรวะ
กินก็คือใช้นั่นแหละ
บางกินเฉย
เหี้ยเผื่อบางโดนไปเดี๋ยวกู
เออเจอกันที่ทางช้างเผือก
โดนใครวะไอ้เหี้ยกูถามจริงใครจะมากระทืบเราวะ
นี่หว่าไม่มีรถ
ไอ้เหี้ยใครกระทืบเรา พวกไอ้ดอมมันไม่เอาพวกไอ้ดอมไม่เอาไอ้หล่ออยู่แล้ว
พี่หล่อไอเกียร์
ใช่เออเฮียแล้วเฮียมี มีคนจะเสนอเข้าดูไว้ยัง
เสนอเข้าอ่ะที่เสนอที่เสนอไปมี
ไม่ใช่เหรอ
มี
ไม่ใช่ลิก
ก่อนหน้านี้
ไม่ใช่
ก่อนนี้ใครวะที่พี่เสนอไปอ่ะ
ไอพร
ไอพรใช่ไหมไอพรไอเพิงไม่ได้เสนอนะเสนอไอพรอย่างเดียว
เออ
พรคือ
เอ้ยเปรมอ่ะ
ไอพรที่เคยอยู่กับทวินอ่ะ
พี่ไอพรก็ได้เพิงก็ได้พี่สองคนนี้พี่ได้หมดเลย
ไอเพิงก็ขยันแต่ไม่
ใช่เพิงก็ขยัน
แต่มันกวนตีนกับ
ไม่ก็บอกแล้วมันกวนตีนคนอื่นกวนตีนไปเลย
ใช่มันก็ได้
อย่ากวนตีนกับเรา
มันอ่ะ มันก็ขยันอยู่นะ
ไอพรนะว่าไงโทนี่ว่าไง
โอ้ยพอผมก็เป็นน้องผมอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วได้หมดครับผมมาเข้ากับใครก็ได้ ผมเข้ากับใครก็ได้อยู่แล้ว ชิวๆแล้วครับ
ไอ้เกียร์ก็ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ออกมาแล้ว
โดดออกไปแล้ว
ป้าออกแล้วเข้าออกเลย
หมดแล้ว
นั่นเลยเดี๋ยวโอเค
หมดแล้ว
ไป
เป็นอันต้ามาเชียร์ว่าแล้ว
เฮ้ยทำไมกูอุ้มไม่ได้วะ เหรอ
มันต้องรอเด้งมาครับ เนี่ยนอนอยู่ตรงเนี้ย
มึงดื้อเหรอ
ไม่ดื้อนะ
อ่า ดื้อมึงดื้อ เฮียละ
ไม่เด้งอ่ะ
มึงดื้อ
ก็โตแล้วมันก็ต้องดื้อบ้างใช่ไหม
ก็ชุบมึงขึ้นมา แต่กูดีใจนะที่มึงโตขึ้นมาขนาดนี้ พี่ยอมรับพี่พูดตรงๆเลย ดีใจจริง
ผมก็รักพี่ครับ เหมือนเดิมไม่มีลดลง
จ้า แต่เรื่องมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ช่างมันครับเรื่องของผู้เล่นหรือคนในครอบครัวคนใหม่ ปล่อยมันเป็นเรื่องของอนาคต